ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะ พอฟัง keyword สินค้าแล้วโหย ใครนะที่มีปัญหานะ นั่งก็โอยลุกก็โอยนะคะ นะคะโหรู้สึกเลยว่าแบบ เจ จี สี่สิบ แล้วก็ เจ บี ของเรานะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ กระดูกนะคะ ก็เหมือนกับเสาบ้านนะคะ กาแฟดีไม่มีข้อนะคะโอ้โหลดเลือนริ้วรอย ข้อกาแฟดื่มกาแฟดีดูแลทั้งข้อดูแลทั้งริ้วรอยนะคะ ตัวนี้โห ก็ว่าก็คงต้องกลับไปเปลี่ยนกินไปเปลี่ยนไปกินกาแฟ เจ บี บ้างแล้วนะคะ จะได้หนึ่งเลยดูแลทุกข้อนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังหัดเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยเนาะอย่างที่น้องต้าบอกว่า เอ้ยบำรุงกระดูกนะคะ ในส่วนวันนี้นะคะ ก็อยากจะมาแนะนำตัวนะคะ ใครที่เจอก็เป็นครั้งแรกนะคะ หรือว่าเจอก็เป็นหลายรอบแล้วนะคะ ก็อยากจะแนะนำตัวนะคะ ชื่อนิติพัฒน์โยธินจิรนนท์นะคะ ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ เจแม่ทิตามินนิธิพัฒนารักษ์โค้ชผู้สอนงานนะคะ เอ่อ เอ่อเดี๋ยวนะคะ โค้ชผู้สอนงานนะคะ เจแม่นะคะ พี่ตาพี่พลอยนะคะ พี่ติ๊ก พี่จา พี่แมว พี่เมฆนะคะ และครอบครัว Victor Family นะคะ อ่า ก็นะคะ ก็ที่บ้านนะคะทำอาชีพนะคะ ขายหอมมะนาว อ่า ขายกระเทียมด้วยนะคะ อยู่ที่ตลาดมหาชัยนะคะ สินค้าก๊อฟเนี่ย เอ่อ ขายดีมากเลย เพราะสินค้าเราอะค่ะ ขายถูกสะอาดนะคะ เราขายของด้วยความจริงใจนะคะ ปัจจุบันบางครั้งนะคะ แบบ ขายดีจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยนะคะ ก็เป็นคนเขาเขาถึงบอกว่าขายดีก็เหนื่อยตาย ขายไม่ดีก็อดตายนะคะ ตัวก๊อฟเองเนี่ยเป็นคนที่หาอะไรทำเพิ่มอยู่แล้ว เพราะว่า รายได้หลายทางนะคะ ย่อมดีกว่าทางเดียวนะคะ เรื่องที่ไม่คาดถึงอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดก๊อฟไม่หาอะไรทำเพิ่มนะก๊อฟรู้เลยอะอนาคตก๊อฟจะเป็นยังไง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะหมอดูที่แม่นที่สุดอะก็คือรุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อนหน้าเรา ห้าถึงสิบ ปี ก๊อฟอะรู้เลยว่าก๊อฟต้องเป็นแบบแม่แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าก๊อฟเห็นแม่ก๊อฟนะขายของมาตั้งแต่ก๊อฟเด็กๆเลยอะ น่ะก๊อฟก็โชคดีมากเลยที่ก๊อฟเจอธุรกิจเลกาซี่ แต่ใช่ว่านะคะ ตัวก๊อฟเองนะจะ ตัวก๊อฟเองนะก็เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็คือ เอ๊บมาสายดื่มสาย drink สายปาร์ตี้นะคะ ก็อยากดูแลสุขภาพอยากมีรูปร่างที่ดี อย่างที่พี่หนิงบอกเลยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นสาวหล่อก็ว่าได้เนาะนะคะ ก็ใช้โปรแกรมรีบอร์นะคะ จาก เอว สามสิบสอง นะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลือ เอว ยี่สิบเก้า และหายไปถึงสามนิ้วเลยทีเดียว ก็เป็นเหมือนอย่างในภาพนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย มันจึงเกิดอะค่ะ มีการ ให้มีคนทักคนถามอะค่ะ ว่าเราไปทำอะไรมา จนทำให้เรามีรายได้กับเลกาซี่ แต่ใช่ว่าทุกคนนะคะ จะซื้อกินซื้อใช้แล้วเข้ามาทำธุรกิจกับก๊อฟทุกคนนะ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ก๊อฟอะค่ะ ยังอยู่ในธุรกิจเนี่ยนะคะ ก๊อฟก็มีสามหลักคิด สู่การทำธุรกิจระยะยาวนะคะ ที่ก๊อฟทำเลยนะคะ หนึ่งนะคะ รักการเรียนรู้ เอ๊บสองนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะสามเลยหยัดยืนในยืนหยัดในธุรกิจนะคะหนึ่งเลยนะคะ อืมสไลด์ไม่มา สักครู่นะคะ
ขึ้นขึ้น
อีกทีหนึ่งใช่ไหมอ่ามาแล้วนะคะกับรักการเรียนรู้นะคะ
อืม
ต้องเอาจริงๆเลยนะ ต้องบอกเลยว่าก๊อฟก็เป็นคนนึงอ่ะก็เป็นแม่ค้า ก๊อฟก็จะขายของแต่ที่ก๊อฟถนัด ให้ก๊อฟมามาทำธุรกิจแบบเนี้ยก๊อฟไม่มีประสบการณ์ จะมายืนพูดต่อหน้ากล้องแบบเนี้ย ก๊อฟว่าไม่กล้าเลยนะคะ แต่ว่า ก๊อฟว่าที่ก๊อฟว่า เกิดจากการที่ก๊อฟอะค่ะ เข้ารอบเรียนรู้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็มีเวทีย่อยๆให้ก๊อฟได้พัฒนานะคะ ได้ฝึกนะคะ ใน House Meeting นะคะ ใน Variety on Air นะคะ มันค่อยๆพัฒนาตัวเราขึ้นมาเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นนะคะ เข้าเรียนรู้ใน Academy นะคะ แบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะคะ แล้วคอร์สงานต่างๆของบริษัทนะคะ ยิ่งตอนนี้เลยนะคะ เรียนรู้ผ่าน Zoom เนี่ย เรียกได้ว่าอยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้นะคะ เขาบอกว่าเรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดไปเองนะคะ นี่เลยนะคะสองนะคะ อ่า พัฒนาตัวเอง เอาจริงๆนะ สมัยก่อนนะ ตอนที่ก๊อฟอะต้องออกไปช่วยแม่ขายของอะ ก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่กล้าอาย แล้วก็กลัวคนไปหมดเลย ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะแบบคุยกับลูกค้า เวลาลูกค้ามาซื้อของเยอะนะ เอาแล้วตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วนะ แต่การที่ก๊อฟต้องออกไปขายบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆหยิบจับของบ่อยๆคิด ตอบข้อโต้แย้ง จนทำให้เราเกิดความชำนาญคล่องแคล่วว่องไว จนสามารถอะค่ะ ออกไปขายของเองคนเดียวได้แล้ว อืมแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าก๊อฟใช้เวลานานมากเลยนะ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ เพราะไม่มีใครมาสอนก๊อฟเลย ก็จะมีไม่มีใครมาแนะแนวก๊อฟด้วย ก็มีแม่คนเดียวอะค่ะ ที่บอกว่าขายราคานี้นะ ลดได้เท่านั้นนะ ถ้าเกิดเขาซื้อเยอะนะ เราก็ลดให้เขาเท่านี้เท่านั้นนะ แค่แม่พูดแค่เนี้ย อืมเราต้องมาลองผิดลองถูกเองอะ ใช้เวลานานมากอะซึ่งต่างจากธุรกิจเลกาซี่เลยค่ะ เพราะเรามีโค้ชสอนคอยให้คำแนะนำเรา ให้เราได้ลองฝึกตัวเองนะคะ โค้ชนะคะจะช่วยตัดส่วนเกินเพิ่มส่วนขาดให้กับเรานะคะ ให้เรานะคะไม่ต้องลองผิดเลย ให้เราอะลองถูกไปเลยนะคะ ฝึกค่ะ ฝึกค่ะ เราต้องขยันมากกว่าคนอื่น เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นทั้งภายนอกและภายใน วิธีคิด นะคะ ทัศนคติบุคลิก ทั้งการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เนี่ยค่ะ เลือกทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกใจนะคะ เสื้อโปโลที่ใส่มันก็ไม่ค่อยถูก มันก็ไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่นะคะนะนะคะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งเลยที่กล้าแสดงออก กล้าแชร์ประสบการณ์เพราะสมัยก่อนเนี่ยเวลาก็ขายของอะค่ะ ลูกค้าส่งเงินมาแล้วก็ส่งของไปแล้วก็คือจบไปแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะคือก็เป็นคนหนึ่งเลยที่กล้าพูดกับลูกค้า ถามลูกค้าคุยกับลูกค้า สนิทกับลูกค้ามากขึ้นนะคะเราอะต้องกล้ามาก่อนเก่งเราถึงจะเก่งนะคะสามเลยนะคะ ยืนหยัดในธุรกิจนะคะ พอพูดถึงการยืนหยัดในธุรกิจแล้วเนี่ยตัวก๊อฟเองเนี่ยก็อยู่ในธุรกิจ Legacy เนี่ยค่ะมาหกปีแล้วนะคะ ก๊อฟก็เคยผ่านจุดที่เรียกว่าเติบโตสุดๆเลยแล้วก๊อฟก็เคยผ่านอยู่ในจุดที่แบบย่อเพื่อที่จะกระโดดนะคะ แต่ว่า ก๊อฟมองธุรกิจเนี่ยค่ะเป็นเหมือนการวิ่งมาราธอนนะคะทุกคนนะคะถึงเส้นชัยหมดอะค่ะบางคนอาจจะถึงเส้นชัยเร็วบางคนอาจจะถึงเส้นชัยช้า แต่ทุกคนนะคะถึงเส้นชัยแน่นอนลูกใครลูกมันนะคะ ก๊อฟเองนะคะก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะอยากจะมาเป็นแบบอย่างในการยืนหยัดต่อเนื่องเพราะธุรกิจนี้ค่ะไม่มีล้มเหลวค่ะมีแต่ล้มเลิกไปเองนะคะ ผลลัพธ์ที่ก๊อฟได้รับจากการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ทำให้ก๊อฟนะคะ ตลอดระยะเวลาหกปีนะคะมีรายได้รวมกับ Legacy เนี่ยมากกว่า หกแสน บาทนะคะผ่านสี่ทริปท่องเที่ยวนะคะสี่ประเทศนะคะประเทศแรกเลยนะคะก็นี่เลยค่ะมันดีฟค่ะนะคะก็ได้ไปขึ้นบอลลูนนะคะกับพี่จอยแล้วก็พี่เพนด้วยนะคะแล้วก็ฮ่องกงพรีเมียมค่ะอันนี้นอนไปนะคะนอนกลับเลยนะคะพรีเมียมมากๆนั่ง business class นะคะเสิร์ฟไวน์ตลอดกันทั้งการเดินทางเลยนะคะ แล้วก็เอเชียครูซนะคะฮ่องกงมาเลเซียนะคะไอ้ฮ่องกงสิงคโปร์ขอโทษทีค่ะนะคะเราก็ไปกินน้ำจากเราเราก็ไปตามหาลอดช่องสิงคโปร์ที่นู่นนะคะแต่หาไม่ได้นะคะแล้วก็นะคะเนี่ย ถ้าตีเป็นมูลค่าแล้วเนี่ยนะคะ มากกว่า สามแสน บาทเลยก็ว่ามันคุ้มนะถ้ามองกลับไปอ่ะ ในงานที่ก๊อฟทำอยู่อ่ะคงให้ไม่ได้ถึงขนาดนี้ อืมคงให้แบบ เงินไม่ได้ขนาดนี้ทริปการท่องเที่ยวไม่ได้ถึงขนาดนี้ไม่ได้การยอมรับแบบนี้ไม่ได้พัฒนาตัวเองแบบนี้ไม่ได้อยู่ในสังคมที่ดีแบบนี้ก๊อฟรักโค้ชทุกคน ก๊อฟรัก ครอบครัววิกเตอร์ก๊อฟรักคุณวันก๊อฟรัก Legacy เพราะที่ผ่านมาค่ะก๊อฟเห็นการปรับตัวของ Legacy หลายอย่างเลยนะคะ ก๊อฟมอง Legacy แบบ partner นะคะล่าสุดเนี่ย ก๊อฟก็ไปเที่ยวกับ Legacy มาที่เดอะนาคานะคะเนี่ยในฐานะธุรกิจคนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่ได้มี volume เยอะอะไรมากมายแต่เชื่อไหมคะ การดูแลการ take care นะคะของ staff อะค่ะเขาดูแลก็ดีมากเลยเขา take care ก็ดีมากเลย ห้องพักนะก็ก็ได้พักที่เดียวกับระดับคนที่สำเร็จสูงๆเลยอ่ะอืมเขาใส่ใจเรานะคะเขามองเห็นเราเป็น partner จริงๆก็แบบประทับใจมากแล้วมีช่างภาพไปถ่ายภาพให้เราถ่ายภาพให้เรานะคะอย่างว่าเราเป็นดาราเนี่ยนะคะเนี่ยมันเลยทำให้ก๊อฟอะยังยืนหยัดอยู่ในธุรกิจนี้นะคะสุดท้ายแล้วนะคะมันถึงเวลาแล้วไหมคะ ว่าเราอาจจะมาหา เราอาจจะมาสร้างรายได้นะคะอีกทางหนึ่งให้กับ ตัวเองนะคะเพิ่มทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะธุรกิจ Legacy นะคะมันเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆแล้วค่ะ นะคะ Legacy นะคะเป็นธุรกิจที่อาจจะไม่ Legacy นะคะอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่ดีที่สุดแต่ Legacy นะคะเป็นธุรกิจที่ปฏิเสธยากที่สุดนะคะ คนพูดไม่เก่งแม่ค้าตัวเล็กๆอย่างก๊อฟทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะแล้วพบกันที่ความสำเร็จสวัสดีค่ะ